ว้าว โอ้โห นี่คือ เรียกว่าอะไร
สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่
สูตร
2 สิงหาคมอยู่กับผมโค้ชแอ๊กนะครับอัปเดตสถานการณ์ของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ
บะหมี่ สูตร เกาหลี
จะไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าข่าวล่าสุดบอกว่าลิเวอร์พูลมั่นใจเอนโดนะครับแล้วก็อาจจะไม่ซื้อกองกลางตัวรับ
เกาหลีเขาเรียกลามายอง อันนี้คือมาม่าโอเค
เพิ่มขณะเดียวกันลิเวอร์พูลยื่นอุทธรณ์แมกก้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สอบถามเกี่ยวกับฟิลิปเข้าไปมีข่าวลือแบบนั้นเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้ฟังกันนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์
โอ้ยฝันโฉ ควันโฉ มีไข่ด้วย มีเนื้อไก่ด้วย ชิมน้ำหน่อย
Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับแรงท้าชนกับราคาพิเศษเริ่มต้น 6.99 แสนบาทตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วันหรือเริ่มผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาทมีเช็คเงินมัดจำ
น่ากินมากในไข่อ่อน
พร้อมข้อเสนอพิเศษเท่านั้นที่โชว์รูมทั่วประเทศสอบถามเพิ่มเติมได้ที่
ไข่ขาว
suzuki.co.th นะครับดื่มให้กับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki นะฮะ พรีเมียมครับพิซซ่าด้วยนะครับนิวยอร์กพิซซ่ากำลังแป้ง400 ปีครับกรอบหอมอร่อยที่เลือกแบบไหนก็ได้
ร้อน น้ำร้อน
ในกรุงเทพมีหลายสาขาต่างจังหวัดมี3สาขาที่เดียวกันโทรสั่ง Delivery 021054555 ครับความอร่อยนะครับ
เส้นรุ่นเนี้ย
มาครับผม
มันนุ่ม หนานุ่ม
ก็เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้มาดูเรื่องราวของอเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์กันเลยนะครับหลังจากเมื่อวันอาทิตย์
มาจาก มาม่าโอเค เครื่องปรุงเขาก็
วันเสาร์วันอาทิตย์ที่เราได้เห็นข่าวมาก็มีข่าวว่ากำลังพิจารณา
รสเข้มข้นเลยนะ สูตรเกาหลีอะ
พร้อมที่จะยื่นอุทธรณ์
แต่ผมก็ใส่
มันจะเป็นตามสเต็ปนี้เนาะพิจารณาเสร็จแล้วก็พร้อมยื่น
พริกป่นเพิ่มไปอีก แล้วก็
ซึ่งมาในค่ำๆหรือดึกๆตามเวลาบ้านเราของเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ใส่ ซอสปรุงรส เพิ่มไปหน่อยแล้วบีบมะนาวนิดนึง
ลิเวอร์พูลได้ทำการยื่นอุทธรณ์อย่างเป็นทางการแล้วครับ
เพื่อความกลมกล่อม ให้มันเข้มขึ้น เพราะว่า
สำหรับใบแดงของอเล็กซิส
สูตรของเขามันเป็นสูตรน้ำน้อย
แม็คอลิสเตอร์ที่ได้มาในเกมที่เราเอาชนะบอร์นมัธ
แต่ผมอยากซดน้ำ
3-1 นะ ครับโดยยื่นไปยังสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA อย่างเป็นทางการเนาะ ทีนี้เนี่ย
สูตรบรรยุก็ว่างั้น
ถ้าอุทธรณ์ผ่าน
นะ เพราะว่าเรามีการบีบมะนาวเข้าไป
นะครับ ถ้าอุทธรณ์ผ่าน
มันจะไม่ใช่ต้มยำหรอก
แน่นอนฮะเลสเตอร์ก็จะกลับมาพร้อมช่วยทีมทันทีในเกมสุดสัปดาห์นี้
แต่ว่า ให้มันมีความเปรี้ยวนิดๆ
ที่จะเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด อันนั้นคือกรณีที่ผ่าน แต่ ให้เพื่อนๆคิดแบบนี้ครับมันก็มีกรณีที่ไม่ผ่าน ซึ่งกรณีที่ไม่ผ่านเนี่ย
นะเส้นเขาดีเส้นเขาหนา
ก็อาจจะ แบน3นัดเท่าเดิม
ถ้าเทียบกับรุ่นธรรมดาเนาะ
แต่ก็มีโอกาสที่จะแบนเพิ่มเป็น4นัดด้วยขึ้นอยู่กับอะไร มันขึ้นอยู่กับอย่างนี้ฮะตามที่ผมอ่านในเดอะการ์เดียนเนี่ยเขาบอกว่า สมมุติเรายื่นไป FA ก็จะพิจารณาเนาะโอเคถ้าเขามองว่าไม่ควรให้ผ่านเขาก็อาจจะ3นัดเท่าเดิมแต่ถ้าเขาจะเพิ่มเป็น4เนี่ยเขาจะพิจารณาจากปัจจัยที่แบบว่าเฮ้ยเรายื่นมาแบบไม่
ว้า
make sense อะแบบอันนี้แบบ
ร้อน น้ำลงไปร้อนคอวูบเลย
มันแบน 100% อยู่แล้วแล้วคุณมายื่นมั่วๆซั่วๆเงี้ยเดี๋ยวเราจะแบนคุณเพิ่มด้วยแต่ถ้าสมมติมันมีมุมที่แบบ 50-50มุมที่แบบก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่เขาก็ยังคงพิจารณาว่าแบนตามเดิมเขาก็ได้แค่3นัดเท่าเดิม
ผมใช้ ปรุงรสอะไรเสร็จแล้วผมตักเส้นขึ้นก่อน แล้วก็เตาะไข่ลงไป
ดังนั้น การที่จะยื่นเนี่ยมันจะต้องไม่ได้ยื่นแบบมั่วๆซั่วๆครับ
ทีหลัง เพราะว่าถ้าเตาะไข่ตอนที่ยังมีเส้น ไข่มันจะไปจับเส้น
ไม่แปลกใจครับที่ลิเวอร์พูลจะใช้เวลาในการพิจารณาตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์
มันจะทำให้ ไม่คงรูป
แล้วก็จนถึงจันทร์ถ้าค่ำยื่นเข้าไปเพราะว่าลิเวอร์พูลต้อง
เนี่ยไข่มันก็ยังคงรูปอยู่ นะ
พิจารณาให้ถี่ถ้วนจริงๆว่ายื่นเข้าไปแล้วต้องมีโอกาสที่จะอุทธรณ์ผ่าน
นี่คือสูตรที่ผมคิดเอง
หรือถ้าอย่างเก่งไม่ผ่านก็โดน3นัดเท่าเดิมแต่ไม่โดนเพิ่ม เพื่อนๆเข้าใจสิ่งที่ผมอธิบายหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจว่าผมเป็นคนอธิบายแล้วจะเข้าใจไหมถ้าเข้าใจพิมพ์เข้าใจผมมาที่คอมเมนต์ด้วยแล้วกัน นะครับส่วนในเนื้อข่าวเนี่ยจริงๆถ้าดูตามที่คริสบัตคอมเขียนใน
ในคลิปคนเกาหลีน่ะ
เทเลกราฟเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าลิเวอร์พูลคาดหวังว่าติอาโกอัลคันตาร่า
เขาซดกันโฮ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 แบบ เพราะว่าเมืองเขามันหนาว
และก็บาเซติชที่ซ้อมมาได้สักระยะนึงแล้วเนี่ย
เขาหิมะตกมั่งอะไรมั่งฮะเขาใส่
จะกลับมาฟิตเป็นตัวสำรองได้ทั้งคู่ในเกมเจอกับนิวคาสเซิล
ก็ดูชุดที่เขาใส่เนี่ย เขากินของร้อนมันเรื่องปกติของเขา
เอางี้ผมขอใส่ตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะว่า
ร่างกายเขา
สมมุติว่าถ้าพ้นโทษแบนเลย
ชินกับสิ่งแบบนี้ แต่ของเราเนี่ย
ถ้าแบบอุทธรณ์ผ่าน
มันร้อน
ก็เจอนิวคาสเซิลได้เลยแต่ถ้าสมมติโดน3นัดเท่าเดิมก็จะเป็นนิวคาสเซิล วิลล่าแล้วก็วูฟแฮมตันเนาะที่เราจะโดนที่แมนเชสเตอร์จะเล่นไม่ได้แต่ถ้าสมมติจับพลัดจับผลู
มันก็ดูควันเนี่ย
FA มองว่าให้เรายื่นมาแบบว่า ข้างๆคูๆอะไรแบบนี้นะถ้ามองแบบนั้น อาจจะโดน4นัดก็คือยาวไปถึงเอฟดัม ก็แล้วแต่เลยครับว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไงรอติดตามภายในไม่กี่วันนี้เราจะได้รู้แน่นอน
ตื่นเลยเนี่ยเจอร้อนๆเนี่ย
โอเคนี่คือเรื่องราวของการยื่นอุทธรณ์ทีนี้มากันที่เรื่องราวของ วาตารุเอนโดแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะใช้เขาเป็นตัวจริงและอาจจะกองกลางเบอร์ 6 เพิ่มแล้ว
สดชื่น
นี่คือรายงานจากเจมส์เพียสนะครับใน Athletic
กินร้อนๆเนี่ยมันสดชื่นทำให้ร่างกายมันตื่นคำว่าสดชื่นเนี่ย
UK นะฟังข้อมูลไปพร้อมๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะมี
กับกินน้ำเย็นๆแล้วสดชื่นก็คือทำ
คำวิเคราะห์จากผมด้วย
ให้ร่างกายมันเฟรชเหมือนกัน
คือเจมส์เพียสนะครับก็เป็นนักข่าวสายหงส์เนาะทุกคนก็ ทราบกันดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยอาจจะโดนแฟนบอลลิเวอร์พูลเงเนี่ยลดระดับมาเหลือประมาณ tier 2อย่างไรก็ตามต่อให้ tier 2ก็ ยังต้องหน้าบังอยู่ดีเพราะว่าเจ้าตัวก็น่าจะมีแหล่งข่าววงในของสโมสรเหมือนกัน
ใส่เนื้ออกไก่ไปหน่อย
โดยในส่วนของเจมส์เพียสบอกว่าวาตารุเอนโดเนี่ย
เพิ่ม โปรตีน
ที่เราซื้อมา 16-18 ล้านปอนด์
เพราะอกไก่เนี่ย
ซื้อมาเพื่อเป็นตัวจริงนะครับแล้วอาจจะไม่มีการซื้อกองกลางตัวรับเพิ่มสาเหตุก็เพราะว่า
ไขมันมันต่ำ ไม่เหมือนเนื้อหมูเนื้อวัว
คล็อป ไม่ได้มองว่าดีลเอนโดเนี่ยเป็นดีลปลอบใจโอ้โหซื้อมาเพื่อปลอบใจหลังจากพลาดลาเวียหลังจากพลาดไกเซโดไม่ใช่แบบนั้นเป็นดีลที่ แล้วก็ไม่ใช่ดีลที่ซื้อมาเพื่อ อุดรูไปก่อนโอ้โหรูมันรั่วเอาใครมาก่อนอุดไปก่อน
บางคนอาจจะห่อเดียวอาจจะไม่อิ่ม
เพราะว่าไม่สามารถแล้วซื้อใครมาก็ได้หนึ่งคน
อาจจะเป็น 2 ซอง
ซื้อมามั่วซั่วไม่ใช่แบบนั้น
แต่ผมว่าสำหรับผม 2ซองมันแน่นเกินไป
นะหลักฐานแรกคือการที่ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญา
<laughs> เพราะว่ามันจะต้องไปอืดในท้องอีกนะอย่าลืม
เอนโดครับต้องเรียกว่าเอนโดนะ พอดีว่านี่ผมเปิดนี้ก่อนนะ
นะ
ที่ แจ็คกี้เนี่ยเขามีเพื่อนเป็น
ไข่ผมก็ยังคงรูปอยู่
คนที่เรียนเอกภาษาญี่ปุ่นแล้วเขาบอกมาว่าเสียงเนี่ยมันอ่านว่าโดอู
แล้วก็
โดอูเดี๋ยวกันนะอยู่ไหนวะ นี่ของแจ็คกี้นะอ่านว่าโดอูก็มันคือเสียงมันต้องยาวไม่ใช่ว่าเอนโดสั้นๆแน่ๆต้องเป็นเอนโด
เราก็จะได้ไข่แดงที่แบบ สดๆ
ก็คือเอนโดก็ได้จะเรียกแบบนี้ก็ได้นะก็ถูกต้อง นั่นคืออย่างแรกเซ็นสัญญา4 ปีอันนี้คือไม่ได้เซ็นมาเล่นๆแน่อย่างที่สอง
บางทีถ้าไข่มันแตกในน้ำน่ะ น้ำมันจะคาว
ดีลนี้คล็อปเป็นคนโน้มน้าวเจ้าของสโมสรโน้มน้าว FSG ว่า FSG ซื้อเถอะ
เพราะว่ามันไม่เหมือนอารมณ์ที่เรากินโจ๊กถ้าอย่างนั้นน่ะมัน
ต่อให้ตอนนี้ การซื้อเอนโดมันจะอายุเยอะอายุ 30 ปีแต่ก็ต้องซื้อแหวกนโยบายหน่อย
ไข่มันแตกไปในข้าวมันจะพอดีกัน แล้วมันก็รับกับซอส
ซึ่งเจ้าของ
ที่เหยาะในโจ๊ก
ยอมแหวกนโยบายให้
ซอสแม็กกี้
นะซึ่งปกติแล้วนโยบายลิเวอร์พูลซื้อผู้เล่นไม่เกิน26ปีอายุนะ คนที่เกินอายุ26ซื้อ2คนล่าสุดก็คือเตียโก้คันทาร่าปี2020แล้วก็ลักนาซาวานปี2016และถ้าย้อนกลับไปอีกก็เป็นมิลเนอร์ปี2015ดึงมาฟรีๆตอนนั้นซึ่งคล็อปมองว่าดีลนี้จะคล้ายมิลเนอร์มากกว่าตรงที่อายุ30แต่มิลเนอร์ซื้อมาตอนนั้น29แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือมีความผู้นำแล้วก็มีประสบการณ์พร้อมใช้งานได้เลยทันที แต่คนที่ซื้อมิลเนอร์ตอนนั้นคือ เป็นยุคของ แบรนดอน โรเจอร์นะซื้อมาปุ๊บแล้วก็โดน
เมื่อกี้นี่ไป
ปลดออกในเดือนตุลาคม
สายสอง
แล้วก็เป็นคล็อปมาแทนที่
ไปส่งแฟนไปทำงาน
นี่คือหนึ่งสิ่งคือการที่คล็อปไปขอโน้มน้าวมันเป็นหนึ่งหลักฐานที่เจมส์เพียสบอกดังนั้นเจมส์เพียสบอกว่าฟังตรงนี้ดีนะเพื่อนๆที่ฟังอยู่จุดนี้ฟังให้ดีๆเลย
ก็ไปบ้านลูกค้า ก่อนไปก็ มีโอกาสแวะเซเว่นซื้อ กาแฟให้เขา
ดังนั้นถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้
ซื้อของใช้ให้เขาก็เลยหยิบนี่มาซอง
ลิเวอร์พูล คงไม่มีความตั้งใจที่จะซื้อกองกลางตัวรับธรรมชาติเพิ่มแล้ว
ซองละ15 บาท เพราะว่า
เจมส์เพียสใช้คำว่า
ร้าน
ลิเวอร์พูล
ทั่วไปเขาไม่ค่อยได้รับมาขาย
don't นะครับ intend to recruit another specialist
ต้องซื้อที่เซเว่นไม่ก็ในห้าง
ลิเวอร์พูลไม่มีความตั้งใจที่จะซื้อกองกลางตัวรับธรรมชาติเพิ่มอีกหนึ่งคน
ไอ้รุ่นนี้มันก็มีหลายรสนะ
แต่พูดเลยนะว่าทุกคนไม่รู้หรอกครับว่า
แต่บางรสมันก็
ทาง อันนี้จะพูด
ไม่ใช่ รสสำหรับคนไทยอ่ะ
เจมส์เพียสนี่ให้ดูอ่ะ
อย่างพวกชีสอะไรพวกเนี้ย
สิ่งที่เจมส์เพียสเขียนมาจะจริงเท็จแน่นอน
แล้วเด็กรุ่นใหม่ก็ชอบกัน
100% แค่ไหนแต่ก็ต้องฟังครับเจมส์เพียสเป็นนักข่าวสายโหดนะฮะ
สำหรับผม กินแล้ว มันคลื่นไส้มัน
แล้วเขาก็บอกด้วยนะครับว่าลิเวอร์พูล
เรา ไม่ได้เกิดมาเพื่อกินชีสไง
มองสเตฟานไบเซติชเนี่ย
เราไม่ชิน
เป็น ตัวเลือกสำรองตัวเลือกสลับลงเล่นตัวเลือกแบบ alternative ทางเลือก
แต่สำหรับคนฝรั่งคนยุโรปเนี่ยเป็นภูสวรรค์ของเขา
สำหรับ บทบาทกองกลางตัวรุก ก็คือเจอร์เก้นคล็อปยังค่อนข้าง เชื่ อมั่นในตัวเซฟานบาเชติชด้วยนั่นเอง
สวรรค์ของคนไทยคือรสจัดๆเผ็ดๆ
ดังนั้นคล็อปก็มองว่ามีเอนโด
เข้มข้นหวานเค็มมันเปรี้ยวนั่นแหละคือคนไทย
กับมีบาเชติชที่เป็นกองกลางตัวรับธรรมชาติ2 คนแล้ว แล้วก็จะยังมีคนอื่นที่พอเล่นได้ด้วย อันนี้ถ้าเป็นในมุมที่เจมส์เพียสเขียนนะ
แล้วคนอีสานก็ต้อง
คำถามสำคัญคือจะพอไหมอ่ะแค่บาเชติชกับเอนโด
ออกเค็มหน่อย ออกเค็มนัว
ไอเอนโดบางคนก็อาจจะบอกว่าพอบางคนก็อาจจะบอกว่าไม่พอ
แล้วมีกลิ่นปลาร้ามีอะไรเงี้ยมี
มันก็
ความเข้มข้นของน้ำใบยะนาง
มองได้หลายมุม
คือสไตล์อีสาน
นะครับ
คนเหนือก็คล้ายๆกันนะแต่คนเหนือจะมีเรื่องของ
เขายังเขียนอีกครับว่า อย่างไรก็ตาม
เครื่องเทศเข้ามาเขามีเครื่องเทศเฉพาะตัวของเขา
อย่าเพิ่งตอบแค่ตรงนี้
อย่างลาบเหนือกับลาบอีสานเนี่ยแตกต่างกัน
เจมส์เพียสเขียนนะครับว่า
ลาบอีสานเนี่ย
ลิเวอร์พูลยังไม่จบตลาด
ทำไม่กี
บางคนถ้าฟังถึงตรงนี้แล้วปิดไปก่อนแล้วรู้สึกว่าโมโห
่นาทีก็เสร็จ แต่ลาบเหนือเขาต้องคั่วนู่นคั่วนี่
หัวร้อนไปก่อนนะก็คงจะยังไม่ได้ฟังท่อนนี้
ขั้นตอนเขามันเยอะ
เจมส์เพียสเขียนว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้ปิดตลาดนะครับ
ยุ่งยากในการทำถ้าจะกินลาบเหนือ
คือกองกลางตัวรับธรรมชาติเนี่ย อาจจะไม่ได้เพิ่มแล้ว
ต้องใจเย็น
แต่ ยังอยู่ในตลาดยังมอง
อาหารใต้ก็คล้ายๆภาคกลาง รสชาติจะคล้ายๆกันแต่ก็จะมีเครื่องเทศเข้ามาเยอะหน่อย บางส่วน แต่ เขา จะเผ็ดกว่า เน้น บางอันก็ไม่ได้ถึงกับเผ็ดมากนะเอาที่กินมาอาจจะเป็นว่าเราเป็นคนกินเผ็ดเราก็เลยรับได้ แต่ความเหมือนที่เหมือนกันเลยทุกภาคคือ ทุกภาคกินผักเหมือนกัน
มองหาในตลาดอยู่
แต่ว่าจะกินผักต้มผักสดอะไรก็แล้วแต่
อาจจะซื้อมิดฟิลด์ในบทบาท ที่ เล่นในหลากหลายบทบาทเล่นกลางรับได้เล่นกองกลางเบอร์8ได้อาจจะหาพวกแบบนั้นมากกว่า
วิธีการกิน
เขาเจมส์เพียสใช้คำว่า multi function
สำหรับผมเนี่ย ผักบางอย่างควรกินสด
multi function ซึ่งเขาบอกว่าน่าจะเป็นแบบเข้าข่ายซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลชอบแล้วก็
ผักบางอย่างควรกินต้ม มันจะให้ความรู้สึก และคุณประโยชน์ไม่เหมือนกัน
มีข่าวอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ชื่นชอบมานานเพียงแต่ว่าบาเยิร์นยังไม่เปลี่ยนท่าทีในการปล่อยนักเตะ บาเยิร์นยังไม่อยากขายแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก่อนปิดตลาดลิเวอร์พูลจะกระโดดเข้าไปล่าแน่นอน นอกจากนี้เจมส์เพียสก็บอกว่ากองหลังก็ยัง
หมดแล้ว
เสาะหาในตลาดอยู่ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่ปิด